Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้า สู่รายการ
Audio Jungle.
LIVE&LEARN Podcast และคุณอยู่กับจิรกิจตันเกยูน เรามาต่อกันที่หลักการลงทุนข้อที่ 2 กันเลยนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของความผันผวนของตลาดหุ้น อย่างที่คุณปู่บัฟเฟตต์เคยเปรียบเปรยตลาดหุ้นนะครับ ว่าเหมือนคนคนหนึ่ง ที่ชื่อเราให้ชื่อเขาว่า Mr. Market นะครับ เขาจะเป็นคนที่มีนิสัยไบโพล่า บางวันเนี่ยก็อารมณ์ดี เป็นคนมองโลกในแง่ดี กล้าที่จะซื้อหุ้นในราคาที่สูงมากๆ แต่ในบางวันก็เป็นโรคซึมเศร้า อารมณ์นี่หดหู่สุดๆ จนทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะขายหุ้นออกมาในราคาที่ต่ำเกินจริงมากๆนะครับ ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าราคาหุ้นนั้นน่ะมีผลต่อกลไกจิตวิทยาในการตัดสินใจลงทุนนะครับ ถ้าคุณกำลังสนใจจะซื้อธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ข้อมูลที่เราจะต้องอยากรู้เพื่อประเมินมูลค่าคืออะไรครับ เขาดำเนินธุรกิจมากี่ปีแล้ว ตอนนี้มีกี่สาขา เงินลงทุนในแต่ละสาขาเป็นเท่าไหร่ มียอดขายและมีต้นทุนเป็นอย่างไร มีกำไรหรือขาดทุนแค่ไหน เราจะอยากรู้ข้อมูลประมาณนี้ก่อนตัดสินใจถูกไหมครับ แต่พอเราไปสนใจบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นครับ เพราะเราจะไปให้คุณค่าของกิจการ และตัดสินใจซื้อขายโดยถูกเหนี่ยวนำจากราคาที่เห็นขึ้นขึ้นลงลงครับ ทำไมราคาหุ้นในตลาดถึงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ เพราะในตลาดหลักทรัพย์มีคนจำนวนมากเข้ามาซื้อขายขายหุ้นของบริษัทนั้น สมมุติมีสักพันคนนะครับที่เข้ามาซื้อขายหุ้นตัวนั้น เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าพันคนนี้มีข้อมูลเท่ากัน หรือคำนวณมูลค่าได้ใกล้เคียงกันทุกคน จริงไหมครับ ไม่มีใครรู้ครับ แล้วก็ไม่มีใครประเมินมูลค่าได้เท่ากันแน่นอน ซึ่ง Mr. Market เนี่ยก็คือตัวแทนของคนทั้งหมด 1,000 คนที่ว่านี้ครับ ที่กำลังซื้อขายหุ้นตัวนั้นอยู่ และเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน ถ้าเราไม่มีหุ้นตัวนั้นอยู่ และเรากำลังที่จะตัดสินใจซื้อหรือกำลังสนใจหุ้นตัวนี้ หมายความว่าเรากำลังจะต้องต่อรองราคาหุ้นกับ Mr. Market ครับ และ Mr. Market ก็จะเสนอราคาหุ้นให้กับเราในแต่ละวันในราคาที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตามหลักการหรือตามในหนังสือ ก็ได้บอกไว้ว่าให้มอง Mr. Market หรือตลาดหุ้นว่าเป็นคนที่มีความสับสนในบุคลิก หรือเป็นคนประเภทแบบคุ้มดีคุ้มร้าย แล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอยู่ตลอดเวลานะครับ ในวันที่เขามองว่าธุรกิจนี้กำไรดีมากๆ เขาก็จะไม่อยากจะขายหุ้นออกมาเลย และจะพยายามขอซื้อหุ้นจากเราแพงๆนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ในบางวันก็เป็นโรคซึมเศร้า และคิดว่าหุ้นของบริษัทนี้จะต้องเจ๊งแน่นอน ราคาหุ้นเท่าไหร่ เขาก็อยากจะเทขายทิ้งให้เรานะครับ จริงๆแล้วอารมณ์ของเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับธุรกิจที่หุ้นตัวนั้นๆทำอยู่นะครับ เพราะอย่างที่เคยบอกว่ากลับมาที่หลักการข้อที่1นะครับ คือราคาหุ้นจริงๆแล้วมันจะต้องอิงตามธุรกิจครับ ไม่ใช่ความคิดของคนใดคนหนึ่ง หรือความคิดของคนหมู่มากณวันนั้นๆก็ไม่เกี่ยวครับ ไม่ว่าพวกเขาจะคิดว่าราคาหุ้นควรเป็นเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสามารถทำกำไรจากตลาดหุ้นได้คืออะไรครับ เราจะต้องมองให้ออกว่าเมื่อไหร่ที่ตลาดเกิดความผิดพลาดทางอารมณ์ขึ้น แล้วเราก็เข้าไปฉวยโอกาสจากความผิดพลาดนั้น สมมุติว่าเรารู้ว่าธุรกิจนี้กำลังสดใสและมีอนาคตมากๆกำลังเติบโตได้ดี คำนวณมูลค่าแล้วเนี่ยได้ประมาณ 10 บาทต่อหุ้น แล้ววันนั้น Mister Market เกิดอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ซึมเศร้า เสนอราคาหุ้นให้เราเหลือแค่ในราคา 5 บาท เพราะว่าไปตกใจกับอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจในอเมริกา หรือมีบางประเทศที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ เลยทำให้ราคาหุ้นที่เรากำลังสนใจเนี่ยร่วงลงมา ทั้งที่การทำธุรกิจของหุ้นตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประเทศอเมริกาเลย หรือไม่ได้ส่งออกไปยังประเทศที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่เลย แบบนี้เราก็ต้องรีบฉวยโอกาสซื้อหุ้นเอาไว้ที่ราคา 5 บาท เพราะไม่นานราคาก็ต้องกลับมาที่ 10 บาทเช่นเดิม และเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดในการประเมินมูลค่าของเรา เราจึงควรมี margin of safety เพื่อช่วยในการต่อรองหุ้นเพิ่ม และเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะประเมินผิดพลาด ซึ่งก็คือหลักการลงทุนข้อที่ 3 ที่ผมจะพูดถึงใน EP ถัดไปครับ ขอบคุณที่ติดตาม LIVE&LEARN Podcast และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.